ยินดีต้อนรับสู่อาณาจักรภูผาฟังเพลิน อาณาจักรที่จะพาคุณไปสู่โลกแห่งการฟัง ขอบคุณสำหรับการกดไลค์ กด Subscribe ติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน และกดแชร์ ชื่อของข้าไม่มีใครลืมได้ ตอนที่ 1111 เครื่องบินตก ใจหวินเชิ่งมองเจียนอีหลิงขึ้นเครื่องบินหลังจากนั้นเครื่องบินก็ทะยานขึ้นสู่ท้องฟ้าในตอนแรกเขาคิดว่ามันเป็นเพียงการลากันแค่ระยะเวลาสั้นๆธรรมดาทั่วไป แต่เขาไม่ได้คาดหวังว่า3 ชั่วโมงต่อมาเขาจะได้รับข่าวร้าย เมื่อเครื่องบินที่กำลังบินอยู่เหนือมหาสมุทรแปซิฟิกได้ขาดการติดต่ออย่างไม่ทราบสาเหตุข่าวเครื่องบินตกมาอย่างกระทันหันทำให้ทุกคนในตระกูลจ่ายและตระกูลเจียนตกใจเป็นอย่างมาก เครื่องบินตกเหรอ แล้วเจียนอีหลิงล่ะ เจียนอีหลิงที่อยู่บนเครื่องบินตอนนี้อยู่ที่ไหน ไม่จะต้องไม่มีอะไรเกิดขึ้นกับเธอ ทั้งสองตระกูลส่งคนไปสืบหาข้อมูลในทันทีและหวังว่าพวกเขาจะได้รับคำตอบโดยเร็วพวกเขาหวังเพียงว่านี่อาจจะเป็นความเข้าใจผิดหรือสัญญาณการสื่อสารถูกรบกวนเท่านั้น หลังจากรออย่างใจจดใจจ่อเป็นเวลาถึง4 ชั่วโมงเจียนหยุนโม่ก็ได้ติดต่อมาจากโรงพยาบาลลั่วไห่เซินและยืนยันว่าเครื่องบินที่หายไปนั้นเป็นความจริง ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดเครื่องบินควรมาถึงโรงพยาบาลลั่วไห่เซินในเวลานี้ แต่ก็ไม่ถึงและที่สำคัญไม่มีใครติดต่อกับผู้คนบนเครื่องบินได้เลย เครื่องบินที่บินออกจากเป่ยจิงพร้อมเจียนอีหลิงได้หายไปเหนือมหาสมุทรแปซิฟิก ตระกูลเจียนเกิดเรื่องวุ่นวายจนนายหญิงผู้เฒ่าสลบไปทันทีที่รู้ข่าว เวิร์นนวลสั่นคลอนไปทั้งร่างราวกับวิญญาณที่หายไป เป็นไปไม่ได้เป็นไปไม่ได้จะต้องไม่มีอะไรเกิดขึ้นกับเสี่ยวหลิงทั้งนั้น ไม่ ไม่ เป็นนวลตะโกนออกมาอย่างบ้าคลั่งและหันไปขอความช่วยเหลือจากเจียนชูฉิงทันที ชูฉิงนี่ไม่ใช่เรื่องจริงใช่ไหม ไม่มีอะไรเกิดขึ้นกับเสี่ยวหลิงใช่ไหม แต่เจียนชูฉิงไม่สามารถตอบได้ เขาหวังเป็นอย่างยิ่งว่านี่จะเป็นข่าวเท็จแต่ตอนนี้พวกเขาไม่สามารถติดต่อเครื่องบินที่มีลูกสาวของพวกเขาได้เลย เมื่อวานพวกเขายังตั้งตารอถึงอนาคตและฝันถึงงานแต่งงานของเจียนอีหลิงแต่มาวันนี้ทุกอย่างกลับพังทลาย เจียนหยุนน่าวปฏิเสธอย่างสุดชีวิต ไม่มันต้องเป็นเรื่องเข้าใจผิดแน่ๆเสี่ยวหลิงจะต้องไม่เป็นอะไร ฉันยังไม่ได้ขอให้เธอยกโทษให้ฉันเลย และที่สำคัญพวกเรายังไม่ได้เริ่มต้นกันใหม่เลยด้วยซ้ำดวงตาของเจียนหยุนน่าวเต็มไปด้วยหยาดน้ำตา เจียนหยุนเฉิงกำลังนั่งอยู่บนโซฟาร่างกายของเขาสั่นสะท้านไปทั้งร่างและดวงตาสีแดงก่ำก็ไม่รู้ว่าจะมองไปที่ไหน เจียนอี้เฉินนั่งลงบนโซฟาทำไมน้องสาวถึงได้ตายเห็นได้ชัดว่าทุกอย่างได้เปลี่ยนไปแล้วทั้งที่จัดการปัญหาทุกอย่างได้อย่างราบรื่น แล้วทำไมตระกูลของพวกเขาไม่สามารถเริ่มต้นชีวิตใหม่ได้ ตระกูลจ่ายติดต่อทุกฝ่ายในทันทีและส่งกองกำลังค้นหาจำนวนมาก อีกทั้งยังเสนอรางวัลที่สูงเพื่อเป็นการตอบแทน คนเกิดมาต้องพบคนตายก็ต้องเห็นศพต่อให้เครื่องบินตกก็ต้องหาซากเครื่องบินให้เจอเพื่อค้นห่างดำยังไงก็ตามไม่ว่าจะส่งคนออกไปค้นหากี่คนหรือจะใช้กำลังคนและทรัพยากรในการค้นหามากแค่ไหน เครื่องบินล่านั้นดูเหมือนจะหายไปจากอากาศและสูญเสียร่องรอยของมันไปทั้งหมด ไม่มีซากเครื่องบินไม่มีกล่องดำไม่มีซากอะไรหลงเหลืออยู่เลย ในที่สุดใจหวินเชิงก็ล้มป่วย เมื่อรู้ว่าเจียนอีหลิงประสบอุบัติเหตุใจหวินเชิงก็ประสบภาวะหัวใจหยุดเต้นและถูกนำตัวไปโรงพยาบาลเพื่อช่วยชีวิตทันที หลังจากนั้นเขาก็อาศัยอยู่แต่ในห้อง ICU ร่างกายของท่านผู้เฒ่าใจทรุดโทรมลงทันทีเขาเชื่อว่าหลานสะใภ้และหลานชายของเขากำลังประสบเหตุการณ์บางอย่างคนหนึ่งก็ไม่รู้ว่าเป็นตายร้ายดียังไงอีกคนก็กำลังตกอยู่ในอันตราย โชคดีที่นายท่านรองจ่ายกลับมาทันเวลาเพื่อควบคุมสถานการณ์โดยรวม นายท่านรองจ่ายที่เคร่งขรึมและเย็นชาอยู่เสมอก็ได้รับผลกระทบอย่างหนักเช่นเดียวกันและนี่เป็นครั้งที่สองในชีวิตของเขาที่แสดงออกถึงความเหนื่อยล้า ครั้งแรกคือตอนที่พี่ชายใหญ่จ่ายป๋อเชิญของเขาเสียชีวิต จ่ายจังคุณนั่งอยู่ในห้องทำงานเขากำลังนั่งดูข่าวร้ายที่ลูกน้องของเขาส่งมาให้ครั้งแล้วครั้งเล่าและหลับตาลงด้วยความเจ็บปวด เขาไม่กล้าแม้แต่จะบอกข่าวกับพ่อของเขาและคนในตระกูลเจียน ไม่ต้องพูดถึงใจหวินเชิงที่ยังอยู่ในห้อง ICU ตอนที่ 1112 เกิดก็ต้องพบคนตายก็ต้องเห็นศพ ในวอร์ดใจหวินเชิงตื่นขึ้นจากอาการโคม่าโดยมีท่านผู้เฒ่าใจนั่งอยู่ข้างเตียงที่กำลังยุ่งอยู่กับหมอและพยาบาล ไปให้พ้นใจหวินเชิงไม่ยอมให้หมอและพยาบาลเข้ามาเขาไม่ต้องการให้ใครมาช่วยเขาในตอนนี้ใจหวินเชิงแค่อยากรู้ว่ากระต่ายน้อยของเขาหายไปไหน ท่านผู้เฒ่าใจร้อนใจกลัวว่าหมอและพยาบาลจะกระตุ้นใจหวินเชิงเขาจึงรีบบอกให้พวกเขาออกไปก่อนเพื่อขอเวลาเกลี้ยกล่อมหลานชายของตัวเอง อาเชิงอย่าตื่นเต้นค่อยๆพูด บอกผมทีว่าเธออยู่ที่ไหนเธออยู่ที่ไหน ใจหวินเชิงหน้าซีดราวกับกระดาษริมฝีปากของเขาเป็นสีม่วงและบนเครื่องวัดแสดงให้เห็นว่าจังหวะการเต้นของหัวใจไม่สม่ำเสมอมันค่อนข้างช้าและอ่อนแอ เด็กสาวตัวน้อยของเขาที่โง่เขลาและพูดไม่ค่อยเก่งไม่ค่อยแสดงความรู้สึกของตัวเองแต่เธอกลับคิดทุกอย่างเพื่อเขาพยายามทำงานอย่างหนักก็เพื่อเขาแล้วตอนนี้เธอหายไปไหนกัน อาเชิงหลานต้องพักผ่อนก่อนเรื่องของอีหลิงเดี๋ยวปู่เป็นคนจัดการให้เองดวงตาของท่านผู้เฒ่าใจถูกปกคลุมไปด้วยหยาดน้ำตา ผมอยากรู้ว่าเธออยู่ที่ไหนใจหวินเชิงต้องการรู้ที่อยู่ของเจียนอีหลิง อาเชิงตอนนี้สุขภาพของหลานไม่ดีอย่าเพิ่งคิดถึงเรื่องพวกนั้นเลย แล้วท่านผู้เฒ่าจ่ายจะกล้าบอกความจริงกับจ่ายหวินเชิงได้ยังไง แต่ผมอยากรู้จ่ายหวินเชิงพูดด้วยน้ำเสียงบางเบาแต่การแสดงออกของเขากลับดื้อรั้นมากอาเชิงท่านผู้เฒ่าจ่ายร้องไห้ออกมาปู่เชื่อว่าอีหลิงยังมีชีวิตอยู่ ตอนนี้ยังไม่พบศพของเธอ ฉะนั้นพวกเราก็ยังมีความหวัง ใจหวินเชิงจ้องมองอย่างว่างเปล่าเธอสัญญาว่าจะกลับมาและผมจะขอเธอแต่งงานเขาพร้อมแล้ว แค่รอเธอกลับมาและขอแต่งงานพาเธอไปจดทะเบียนด้วยกันแล้วก็จัดงานแต่งงานที่เรียบง่ายหลังจากนั้นก็มีลูกที่น่ารักกับเธอ อาเชิงอีหลิงจะกลับมาปู่ขอร้องได้โปรดเข้มแข็งขึ้นเถิดนะท่านผู้เฒ่าใจอ้อนวอนด้วยความเจ็บปวด ใจหวินเชิงหลับตาลง อาเชิงอาเชิงได้โปรดอย่าทิ้งปู่ท่านผู้เฒ่าใจอ้อนวอนเสียงดัง เขากลัวว่าใจหวินเชิงจะล้มเลิกความคิดที่จะมีชีวิตอยู่และไปกับเจียนอีหลิง ใจหวินเชิงไม่ขยับเขยื้อนราวกับว่าความโกรธในร่างกายทั้งหมดของเขาถูกขจัดออกไปจนหมดสิ้น ท่านผู้เฒ่าจ่ายพูดเกลี้ยกล่อมอีกครั้งอาเชิงเธอต้องมีชีวิตอยู่ถ้าหากอีหลิงกลับมาแล้วไม่เห็นเธออีหลิงจะเศร้าเสียใจแค่ไหนลองคิดดู ใช่ถ้าเธอยังมีชีวิตอยู่และไม่เห็นเขา กระต่ายน้อยร้องไห้ได้ถึงแม้ว่าเธอจะไม่ได้ร้องไห้บ่อยนักแต่เขารู้ดีถ้าหากเขาไม่อยู่แล้วเธอจะต้องร้องไห้อย่างแน่นอน เธออาจจะดูเย็นชาแต่ความจริงแล้วหัวใจของเธออ่อนโยนมาก ถ้าเธอรู้สึกสงสารเขาเธอจะกอดเขาแน่นและกลัวที่จะสูญเสียเขาไป ผมจะรอเธอจนกว่าเธอจะกลับมาจ่ายหวินเชิ่งกล่าว ใช่พวกเราจะรออีหลิงกลับมาหลังจากนั้นเธอต้องขออีหลิงแต่งงานซึ่งความปรารถนาของอีหลิงคือการมีลูกที่มีสุขภาพแข็งแรงกับเธอ เธอได้สัญญากับอีหลิงไว้แล้ว หัวใจท่านผู้เฒ่าจ่ายปวดใจ เกิดก็ต้องพบคนตายก็ต้องเห็นศพ ดีๆพวกเราจะต้องเจออีหลิงแน่นอนแต่เธอต้องสัญญากับปู่ก่อนว่าจนกว่าผลลัพธ์จะออกมาอย่าได้ยอมแพ้เด็ดขาด ท่านผู้เฒ่าจ่ายไม่รู้ว่าพวกเขายังมีความหวังอีกมากแค่ไหน3 วันแล้วที่เครื่องบินและเจียนอีหลิงได้หายไปในกรณีนี้โอกาสรอดชีวิตมีน้อยมาก ถึงแม้ความหวังจะเหลือน้อยนิดแค่ไหนแต่ท่านผู้เฒ่าจ่ายก็จะมองหามัน ตอนที่ 1113 2 ปีต่อมา2 ปีผ่านไปอย่างรวดเร็ว ไม่มีข่าวคราวเกี่ยวกับเจียนอีหลิงเลย เธอได้หายตัวไปอย่างไร้ร่องรอยพร้อมกับเครื่องบินและคนอื่นๆที่กำลังบินอยู่เหนือมหาสมุทรแปซิฟิก มีเพียงคนจากตระกูลจ่ายและตระกูลเจียนเท่านั้นที่ยังไม่ยอมแพ้พวกเขายังคงส่งคนออกไปค้นหา ในช่วง2 ปีที่ผ่านมาน่านน้ำมหาสมุทรแปซิฟิกและเกาะเล็กๆบริเวณนั้นถูกค้นหาโดยพวกเขาทุกซอกทุกมุมกำลังคนและทรัพยากรวัสดุที่ลงทุนไปนั้นนับไม่ถ้วน แต่ไม่ว่าจะมีทรัพยากรทางการเงินที่แข็งแกร่งเพียงใดพวกเขาก็ไม่สามารถนำเด็กสาวคนนั้นกลับคืนมาได้ โลกภายนอกรู้ดีว่าแทบเป็นไปไม่ได้เลยที่เจียนอีหลิงจะมีชีวิตรอด มีเพียงตระกูลจ่ายและตระกูลเจียนเท่านั้นที่ยังคงยืนกรานหลอกตัวเองมานานนับ2 ปีการหายตัวไปของเจียนอีหลิงได้อยู่ในการค้นหายอดนิยมในปีนั้นซึ่งส่วนใหญ่จะเป็นค่าค้นหาว่า ดาราวาไรตี้อิสทอสยอดฮิตศัลยแพทย์อัจฉริยะและหัวหน้าฝ่ายวิจัยและพัฒนาเวชสามอังที่เสียชีวิตเพราะอุบัติเหตุทางเครื่องบิน คนส่วนใหญ่เสียใจและไว้อาลัยกันอย่างมากมาย เวยป๋อของใจหวินเชิงและเจียนอยู่หมินต่างก็เต็มไปด้วยข้อความปลอบโยนของชาวเน็ตแต่ก็ยังมีคนบางส่วนที่ยินดีกับความโชคร้ายของผู้อื่น แต่ไม่กี่เดือนต่อมาผู้คนภายนอกต่างค่อยๆลืมเลือนไปจนหมดสิ้นและมีเพียงตระกูลจ่ายและตระกูลเจียนเท่านั้นที่จมอยู่กับความเจ็บปวดนี้ ปู่เจียนและย่าเจียนเดิมทีคิดที่จะอพยพออกจากเมืองหลวงและกลับไปยังบ้านเกิดของพวกเขาที่เมืองเหิงหยวน แต่เมื่อเห็นสถานการณ์ของตระกูลจ่ายปู่เจียนจึงตัดสินใจที่จะอยู่ต่อถึงแม้ว่าพวกเขาจะช่วยเหลืออะไรไม่ได้แต่พวกเขาก็สามารถสร้างความอบอุ่นให้กันและกันได้ ในช่วง2 ปีที่ผ่านมานอกเหนือจากการค้นหาและกู้ภัยแล้วตระกูลจ่ายและตระกูลเจียนได้เลือนหายไปจากสายตาของผู้คนในเป่ยจิง เมืองหลวงในปัจจุบันตระกูลฉินได้กลายเป็นผู้นำเพียงหนึ่งเดียวและผู้นำตระกูลที่ได้รับการยอมรับก็คือฉินชวนแห่งตระกูลฉิน สำหรับจ่ายหวินเชิงมีเพียงไม่กี่คนที่พูดถึงเขาและในช่วง2 ปีที่ผ่านมาก็ไม่มีใครเห็นเขาอีกเลย ในช่วง2 ปีที่ผ่านมามีสิ่งเดียวที่เรียกได้ว่าคือความสุขของตระกูลเจียนน่าจะเป็นการถือกำเนิดของทารกในตระกูลเจียนรุ่นที่4ซึ่งเป็นลูกของเจียนอยู่หมินและหลัวซิ่วเอิน ไม่ใช่เด็กผู้หญิงที่ทุกคนคาดหวังแต่ก็เป็นหัวใจของตระกูลเจียนที่น่าชีวิตเล็กๆมาสู่บ้านที่ไร้ชีวิตชีวาหลังนี้ เด็กผู้ชายในวัย1 ขวบครึ่งกำลังเดินโยกเยกไปมาอย่างน่ารักน่าชัง เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปบ้านปู่ทวดและย่าทวดกับแม่อย่าได้ถามเรื่องของอาเข้าใจไหมหลัวซิ่วเอินกำลังทำการบ้านกับลูกชายของตัวเอง พรุ่งนี้เป็นวันครบรอบ2 ปีที่เสี่ยวหลิงหายตัวไปซึ่งปู่เจียนและย่าเจียนคงจะอารมณ์ไม่ดี ดังนั้นเธอจะพาเสี่ยวเจี้ยนไปกับพวกเขาด้วย ทำไมบนใบหน้าเล็กๆเต็มไปด้วยเครื่องหมายคำถามอเล็กสวยมาก เสี่ยวเจี้ยนไม่เคยเห็นอเล็กของตัวเองแต่เขาเคยเห็นรูปถ่ายมาก่อน เซียวเจี้ยนถึงจะอายุไม่มากแต่เขาชอบที่จะโผล่เข้ากอดหญิงสาวหน้าตาดี ถ้าหากตรงหน้าเขามีหนุ่มหล่อและสาวสวยยืนอยู่เซียวเจี้ยนจะไม่ลังเลที่จะโผล่เข้าไปในอ้อมแขนของสาวสวยและเรียกพวกเธอว่าพี่สาวอย่างอ่อนหวาน หลังจากที่ได้เห็นรูปอเล็กของตัวเองแล้วเขาก็อยากจะไปหาเธอให้ได้ ไม่ต้องถามว่าทำไมถ้ากล้าเอ่ยถึงอเล็กต่อหน้าปู่ทวดหรือย่าทวดหลักก็เมื่อกลับมาถึงบ้านแม่จะตีก้นแกให้บานสะพรั่งเลยเข้าใจไหม ใบหน้าเล็กๆบิดเบี้ยวทันทีเมื่อได้ยินข้ากล่าวนั้น เซียวเจี้ยนไม่กล้ายั่วโมโหแม่เพราะแม่ของเขาดุมาก จากนั้นเด็กชายตัวน้อยก็ได้ยินเสียงการเคลื่อนไหวและเมื่อเห็นพ่อของตัวเองกลับมาถึงบ้านเซียวเจี้ยนจึงรีบวิ่งเข้าไปหาอย่างรวดเร็ว พ่อกอดเมื่อเทียบกับแม่ที่ดุแล้วพ่อดีกว่าอย่างเห็นได้ชัด พ่อแม่ไม่ให้ผมพูดถึงอาเล็กทำไมล่ะด้วยความเข้าใจของเด็กเป็นเรื่องยากที่จะเข้าใจถึงความโศกเศร้าของการหายตัวไปของเจียนอีหลิง ตอนที่ 1114 ในที่สุดก็กลับมา เจียนอยู่หมินมีสีหน้าเคร่งขรึมทันทีเมื่อคิดถึงน้องสาวเพียงคนเดียวที่หายไปดวงตาของเขาเต็มไปด้วยความเศร้าโศกฟังพ่อนะเซียวเจี้ยนตอนนี้อาเล็กของเธอหายไปแล้ว จึงทำให้ทุกคนเสียใจมาก ดังนั้นเธออย่าถามว่าอาเล็กอยู่ที่ไหน หายไปแล้วเหรอเซียวเจี้ยนเอียงศีรษะเล็กน้อยจะกลับมาไหม กลับมาสิเธอจะกลับมาอย่างแน่นอนเจียนอยู่หมินตอบอย่างมั่นใจ อาเล็กพรุ่งนี้ก็กลับมาแล้ว เซียวเจี้ยนร่าเริงและส่งเสียงเชียร์ทันที เจียนอยู่หมินหันกลับไปสบตากับหลัวซิ่วเอินซึ่งทั้งคู่ต่างก็มีแววตาเศร้าโศกเสียใจ ไม่ต้องการข้าพูดใดๆซึ่งความเจ็บปวดที่เกิดจากการหายตัวไปของเจียนอีหลิงนั้นหนักหนาสาหัสมาก ในช่วงเวลานี้เมื่อ2 ปีก่อนหลัวซิ่วเอินกำลังตั้งครรภ์อีกทั้งท้องก็แก่มากแล้ว เมื่อทราบข่าวดังกล่าวทั้งที่เธอท้องใหญ่มากแต่ก็ยังยืนกรานจะไปที่มหาสมุทรแปซิฟิกพร้อมกับเจ้าหน้าที่เพื่อทำการค้นหาและกู้ภัย แต่ก็ถูกเจียนอยู่หมินหยุดไว้ในที่สุดและทั้งสองก็กอดกันร้องไห้ในอ้อมแขนของพวกเขาเจียนอีหลิงถูกปลุกให้ตื่นขึ้นด้วยความเจ็บปวด ร่างกายเต็มไปด้วยความรู้สึกปวดร้าวอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน เจียนอีหลิงพยายามดิ้นรนเพื่อให้ตื่นขึ้นมาจากความมืดมิดเธอค่อยๆลืมตาขึ้นอย่างช้าๆและก็พบผู้หญิงแปลกหน้ากำลังนั่งอยู่ข้างๆเธอ หญิงสาวอายุประมาณ 20 ปีมีรูปลักษณ์สวยงามและมีรูปร่างปานกลางเธอกำลังมองมาที่เจียนอีหลิงด้วยความเป็นห่วง เธอโอเคไหมหญิงสาวถามอย่างห่วงใย เจียนอีหลิงมองไปที่ผู้หญิงคนนั้นและถามว่าเธอเป็นใคร ฉันเป็นชาวบ้านในหมู่บ้านนี้ฉันมีชื่อว่าจินจินแล้วเธอมาจากที่ไหนเธอจำตอนที่ตัวเองกลิ้งลงมาจากภูเขาได้ไหมผู้หญิงคนนั้นพูดกับเจียนอีหลิง กลิ้งลงมาจากภูเขา ทันใดนั้นเจียนอีหลิงก็นึกอะไรบางอย่างขึ้นมาได้ จึงรีบถามหญิงสาวว่าที่นี่ที่ไหนแล้วตอนนี้ปีอะไรแล้ว จินจินรู้สึกแปลกใจเล็กน้อยและคิดในใจว่าเด็กผู้หญิงคนนี้คงไม่ได้สับสนจนเลอะเลือนในตอนที่ตกลงมาหรอกใช่ไหม จินจินหยิบโทรศัพท์มือถือของตัวเองออกมาและชี้ไปที่ปฏิทินด้านบนมือถือให้เจียนอีหลิงดู เธอไม่ได้สูญเสียความทรงจำใช่ไหม จินจินรู้สึกกังวลเล็กน้อย เมื่อเห็นภูมิภาคและเวลาที่แสดงบนหน้าจอโทรศัพท์ดวงตาของเจียนอีหลิงก็เปลี่ยนเป็นแดง เธอเป็นอะไร จินจินรีบถาม อย่าร้องไห้สิ ไม่เป็นไรฉันแค่มีความสุขเท่านั้น เจียนอีหลิงกล่าว ผ่านไป2 ปีในที่สุดเธอก็กลับมา เมื่อ2 ปีที่แล้วในตอนที่เครื่องบินกำลังบินอยู่เหนือมหาสมุทรแปซิฟิกเธอก็พบกับกระแสอากาศแปลกๆและหลังจากนั้น เพียงแค่ชั่วพริบตาเครื่องบินก็เริ่มสั่นคลอนไปทั้งลำและเมื่อเครื่องบินได้บินออกมาจากกระแสอากาศแปลกๆนั้นแล้วอยู่ดีๆเธอก็ไปอยู่ในโลกที่เธอเคยอาศัยอยู่มาก่อนหน้านี้ ในช่วง2 ปีที่ผ่านมาเธอพยายามหาวิธีที่จะกลับมาสู่โลกนี้ ที่นั่นเธอไม่มีอะไรต้องกังวลแต่ที่นี่มีคนที่เธอรักและมีคนที่รักเธอรอคอยอยู่ แต่ไม่ว่าเธอจะพยายามแค่ไหนเธอก็ทำไม่สำเร็จ ตอนที่ 1115 กลัวได้รับข่าวร้าย รอยแผลบนใบหน้าของเจียนอีหลิงมีแนวโน้มว่าจะเสียโฉมมากซึ่งหญิงสาวทุกคนต่างก็กังวลเกี่ยวกับปัญหานี้กันทั้งนั้นจินจินจึงพูดออกมาแบบนี้เพื่อมอบความหวังให้กับเจียนอีหลิงได้ แต่ฉันขอยืมโทรศัพท์มือถือของเธอโทรหาใครสักคนได้ไหมเจียนอีหลิงถามเสียงเบา ได้สิจินจินยื่นโทรศัพท์ให้เจียนอีหลิงอย่างใจกว้างถ้าเธอมีครอบครัวเธอต้องรีบแจ้งพวกเขาให้รู้โดยเร็วที่สุดพวกเขาจะได้ไม่ต้องกังวล พวกเขาต้องกังวลอย่างแน่นอนแต่มันผ่านมา2 ปีแล้ว เจียนอีหลิงไม่รู้ว่าจ่ายหวินเชิ่งตอนนี้เป็นยังไงบ้าง เธอกลัวแต่สุดท้ายก็ต้องเผชิญหน้ากับมัน เจียนอี้หลิงความจำดีมากในหัวของเธอสามารถจดจำเบอร์โทรศัพท์ของผู้คนได้เป็นจำนวนมาก แต่ตอนนี้เธอไม่รู้ว่าจะโทรหาใครดี เมื่อชาติที่แล้วในตอนที่เธอกำลังรอยความตายอยู่ในวอร์ดก็ไม่มีใครที่สามารถติดต่อได้แต่ตอนนี้เธอไม่รู้จะบอกครอบครัวของตัวเองยังไงดีว่าตัวเองยังมีชีวิตอยู่ เพราะ2 ปีมันนานเกินไป เธอไม่รู้ว่าตอนนี้เกิดอะไรขึ้นกับพวกเขาและพวกเขาจะเป็นยังไงกันบ้าง โดยเฉพาะ เธอไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเขายังมีชีวิตอยู่หรือเปล่า เธอฝันถึงเขาหลายครั้งและในความฝันนั้นเป็นความฝันว่าเขาได้ตายไปแล้ว เธอต้องการที่จะกลับมาและบอกกับเขาว่าเธอยังมีชีวิตอยู่ แต่เธอไม่สามารถกลับมาได้ แต่ในที่สุดเธอก็กลับมาแต่เธอรู้สึกกลัวที่จะกดโทรออกเพราะเธอกลัวว่าสิ่งที่ตัวเองได้ยินจะเป็นข่าวร้าย ในตอนนั้นเองก็มีกลุ่มคนได้บุกเข้ามาจากนอกประตู เมื่อนักเลงชาย2-3 คนเข้ามาพวกเขาก็คว้าโทรศัพท์มือถือในมือของเจียนอีหลิงไปทันที พวกนายจะทำอะไร จินจินถลึงตาใส่แขกที่ไม่ได้รับเชิญด้วยความโกรธ จินจินพี่ชายของเธอติดหนี้พวกเราแล้วหนีไปพวกเราเลยหาตัวเขาไม่เจอและแน่นอนว่าเราต้องมาหาเธอ ฉันบอกไปแล้วว่าฉันไม่มีอะไรเกี่ยวข้องกับผู้ชายคนนั้นถ้าพวกนายต้องการเงินหรืออะไรก็ตามก็ไปตามหาเขาให้เจอสิ จินจินหยิบไม้กวาดขึ้นมาและไล่คนพวกนี้ออกไปทันที พี่ชายของเธอจินเฟิงเป็นคนเลวเขาออกไปเที่ยวข้างนอกตั้งแต่สมัยเรียนหนังสือถ้าวันไหนไม่มีเงินก็จะขอเงินจากพ่อแม่และถ้าพ่อแม่ไม่ให้ ผู้ชายคนนั้นก็จะลงไม้ลงมือทุบตีพ่อแม่อย่างโหดเหี้ยม และต่อมาจินเฟิงก็บอกว่าจะไปทำธุรกิจกับเพื่อนแต่ความเป็นจริงแล้วผู้ชายคนนั้นไปทำอะไรที่ไหนก็ไม่มีใครรู้ เขาไม่กลับมาอีกเลยแม้แต่ตอนที่พ่อแม่เสียชีวิต จินจินไม่เคยคิดว่าตัวเองมีพี่ชายแบบนั้นด้วยซ้ำเป็นผลให้เขากลับมาเมื่อครึ่งปีที่แล้วและบอกว่าตัวเองต้องการเงินทุนเพื่อนำไปทำธุรกิจและเขาก็หายตัวไปอย่างไร้ร่องรอยหลังจากที่ยืมเงินจากคนอื่นๆคนพวกนั้นหาจินเฟิงไม่เจอดังนั้นพวกเขาจึงมาหาจินจินแทน ฉันจะบอกอะไรบางอย่างกับเธอเป็นเรื่องธรรมดาและชอบธรรมที่จะต้องชำระหนี้ซึ่งจินเฟิงเป็นพี่ชายของเธอฉะนั้นถ้าวันนี้เธอไม่จ่ายเงินคืนฉันหลักก็โทรศัพท์เครื่องนี้ และของมีค่าทั้งหมดในบ้านของเธอฉันจะเอามันไปให้หมด พวกแกกล้าดียังไงจินจินตะโกนใส่พวกผู้ชายตรงหน้า ทำไมฉันจะไม่กล้าถ้าจะโทรแจ้งตำรวจก็แจ้งเลยฉันจะได้ให้ตำรวจช่วยเอาเงินที่พี่ชายของเธอเป็นหนี้คืนมา คืนโทรศัพท์ให้เธอแล้วฉันจะให้เงินนายเจียนอีหลิงเปิดปากพูดกับพวกผู้ชายที่อยู่ตรงหน้าจินจิน เธอมีเงินเหรอถ้าอย่างนั้นที่บอกไปก่อนหน้านี้ยอดรวม 128,000 หยวนรวมดอกเบี้ยแล้วก็เป็นจำนวนเงินทั้งหมด 183,000 หยวนจ่ายมาซะ ชายคนนั้นยื่นมือออกไปหาเจียนอีหลิงทันที ไม่ใช่ตอนนี้ เจียนอีหลิงพูดขึ้นอีกว่า ส่งโทรศัพท์มาให้ฉันก่อนแล้วฉันจะนำเงินมาให้เร็วๆนี้ ไม่ต้องมาพูดเรื่องไร้สาระกับฉันคำพูดแบบนั้นฉันได้ยินมานับครั้งไม่ถ้วนแล้วเพราะจินเฟิงก็เคยพูดแบบนั้นเหมือนกันแต่หลังจากนั้นเขาก็หายตัวไป ชายคนนั้นพูดพลางถมน้ำลายลงพื้น นางผู้หญิงอัปลักษณ์ดูแลตัวเองให้ดีก่อนเถอะ ตอนนี้เจียนอีหลิงมีรอยขีดข่วนอยู่บนใบหน้าและบนร่างกายของเธอเป็นจำนวนมาก อีกทั้งคราบเลือดก็เริ่มแห้งซึ่งดูน่าเกลียดมาก สนับสนุนช่องได้โดยการกดขอบคุณ Super Thanks ด้านล่างหรือสมัครเป็นสมาชิกช่องและเป็นกำลังใจโดยการไม่กดข้ามโฆษณาเพื่อเราจะสร้างอาณาจักรแห่งการฟังให้ทุกท่านต่อไป ชื่อของข้าไม่มีใครลืมได้